เกมซ่อนชิ้นส่วนของคุณ <laughs> ชื่อมันไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่นะ Hide Your Body Part จะเป็นเกมแนวซ่อนหาที่คุณจะต้องเอาชิ้นส่วนร่างกายของคุณไปซ่อน อารมณ์มันคือยังไงอะเหมือนถ้าเกิดมีฆาตกรโรคจิตมาฆ่าเราเนี่ยครับแล้วเราก็บอกกับเขาว่า Oh my god please ได้โปรดฆ่าหันศพผมแล้วเอาชิ้นส่วนของผมไปซ่อนทีว้าวนี่กูพูดอะไรไปวะยิ่งพูดยิ่งแย่นะครับไม่พูดดีกว่าเนี่ยเครื่องหาชิ้นส่วนศพที่ซ่อนอยู่ว้าวเฮ้ย นี่มันคืออย่างน่าสนใจนี่หว่าเอ้ยยังคุณผู้ชมนี่ดูที่เกมนี้เล่นยังไงให้เราซ่อนชิ้นส่วนของเราครับผมรอบ map และถ้าเกิดเราหาชิ้นส่วนของคนอื่นเจอเราก็จะได้ point ตามนี้หลังจบเกมใครได้ point มากสุดคนนั้นเป็นฝ่ายชนะโอเคโอเค Teleporting Players อีเวนต์อะไรเนี่ย Tiny Part คือชิ้นส่วนของเรามันจะเล็กลงใช่ป่ะ Oh no เรามีเวลา 90 วิในการซ่อนชิ้นส่วน guys ผมควรเอาไปซ่อนตรงไหนดีวะ โอเคผมจะทำการซ่อนแขนของผม ไว้ตรงหลังหินตรงนี้แย่แล้ว skin ของผมมันแบบสังเกตง่ายด้วยสิผมจะทำการซ่อนหัวของตัวเอง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไว้ตรงน้ำตรงนี้คุณผู้ชมครับผมทำการซ่อนหัวไว้ตรงนี้ โอ้ แม่งโคตรไม่เนียนเลยอะอะไรวะนั่นน่ะ ผมว่าผมจะซ่อนแบบตามขอบขอบ map ว่ะซ่อนเตียง <laughs> เรียบร้อยเจ๊งคุณผู้ชมเจ๊งนะครับ แม่งทุกคนน่าจะหาชิ้นส่วนกูได้เอโย ซ่อนแขนไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ผมจะทำการเอาตัวของผมซ่อนไว้ตรงไหนดี ซ่อนไว้ตรงนี้นี่คือชิ้นส่วนตัวของฉันแม่งเอ้ยหาได้แบบอย่างง่ายอ่ะคุณผู้ชมอย่างง่ายโอเคผมจะทำการเอาตีนของผมซ่อนไว้ ตรงนี้ อย่างนี้ใครๆก็หาเจอ นี่ใครๆไม่ก็หาเจอดิเฮ้ยคุณผู้หญิงฉันเห็นตีนของเธอ นี่ไงล่ะฉันเจอตีนเธอแล้วเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยมีคนเจอหัวผมลบ19 point ลบไป9 point โอเคมันจบแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดมีคนหาชิ้นส่วนของเราเจอนะครับ point ของเรามันลดไปด้วยตาผมถั่วเกมนี้ไม่เหมาะสำหรับกูกูเป็นคนตาถั่วคุณผู้ชมผมว่ามันมีคนแบบเอ้ย ผมไปเหยียบตีนใครมาก็ไม่รู้ได้ point มาเลยฮ่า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  โอ้ย มีคนเจอแขนของผม หยุดเดี๋ยวนี้คุณผู้หญิง มีใครเอาชิ้นส่วนมาซ่อนเอาไว้บริเวณตรงแถวนี้หรือเปล่าผมรู้ว่าคุณผู้ชมอาจจะแบบแม่งเจอชิ้นส่วนของคนอื่นแบบรัวๆนะครับแต่ต้องขอโทษด้วยกูตาถั่วคุณผู้ชมมันจะมีใครไหมนะเฮ้ยอันนี้หัวใครเก็บหัวมาเลยนะเก็บหัวเลย ได้มาแล้ว50แต้มอันนี้เป็นชิ้นส่วนที่ผมหามาได้คุณผู้ชมข้างในนี้มันต้องมีคนซ่อนเชื่อผม มันต้องมีคนซ่อนอะไรไว้ตรงแบบแถวๆปืนยงปืนใหญ่หรือเปล่าโอ้ my god นี่เจอของใครไม่รู้ขาขวาเกมมันแบบสร้างสรรค์มากๆเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยชอบว่ะ ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ มันจะมีคน ซ่อนไว้ตรงข้างบนตรงนี้ไหม แม่งเอ้ยถ้าซ่อนไว้ตรงนี้แม่งโคตรดีโคตรเด่นโคตรอันตราย นี่ฮ่าฮ่า ฉันเจอขาซ้ายโอ้โหโอ้เพียบเลย ของใครบ้างไม่รู้กูเก็บหมดอะ เก็บเดี๋ยวอันนั้นมันตีนผมมันตีนผมคุณผู้ชมมันตีนผมเฮ้ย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 ไม่ต้องหาไม่ต้องหาไปที่อื่นตรงนี้กูหาแล้วไม่กูหาแม่งตีนกู อันนั้นตีนกูเองเชื่อผมมันต้องมีคนแบบเอาร่างกายของตัวเขาเองนะมาซ่อนไว้บริเวณตรงแถวนี้แหละตรงขอบขอบแมปอะ เฮ้ยอย่างนั้นเรามาตรงนี้เชื่อ trust ต้องมีคนซ่อนไม่มีว่ะ จริงๆคุณผู้ชมอาจจะเห็นไปแล้วนะครับแต่ผมตาถั่วเหมือนที่ผมบอกไป กูคนแก่อะ เฮ้ย กูได้คนที่4 bro bro ท่านแน่กวนส้นเหรอมึงอะนี่ล่ะกูซื้อเครื่องหา body part <laughs> เครื่องสแกนเอ้ยแป๊บนึงผมอยากรู้มันถาวรหรือเปล่าผมซื้อแล้วผมลองออกเกมนะครับแล้วผมจะทำการเข้าเกมใหม่ถ้าเกิดมันไม่ถาวร กูจะ โอเคโอเคมันถาวร oh my god นี่ด่าอะไรเนี่ย Event Police Warning มีตำรวจด้วยเหรอมันคืออีหยังวะโอ้ ผมทำการเอาแขนของผมซ่อนไว้ตรงนี้ เหมือนจะเนียนอยู่นะเหมือนจะเนียนอยู่ที่ตรงไหนวะที่มันแบบปลากลัวยากๆอ่ะโอเค โอเค โอเค ผมทำการเอาหัวผมมาซ่อนไว้ตรงนี้ โอ้ เย่มันจบแล้วคุณผู้ชมมันจบแล้ว มันจบแล้ว แม่งตั้งตังงานตรงนั้นแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาเหลืออีก30วิ no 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 ผมต้องรีบซ่อนแล้ว แขนเอาตัวไปซ่อนไว้ไหนดีวะ เวลาแม่งจะหมด no bro no no ซ่อนขาไปตรงนี้ก่อนโอ้แย่ละผม panic หนักมาก เอาขาไปตรงนี้เวลาจะหมดแล้วเอาตัวซ่อนไปตรงนี้แม่งเอ้ยเอาอะไรเอาอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณผู้ชม นี่เลย ผมมีเครื่องหา เครื่องสแกนกรรม อันนี้มันตีนกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ my god คุณตำรวจทำไมคุณตำรวจแม่งมา ทำร้ายผมวะ มันมีตำรวจมากวนแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า Oh my god หาชิ้นส่วนใครไม่เจอนั้น <laughs> เจอแขน ผมเจอแขนสองข้าง แม่งอยู่ในรถ Bro point ของกูแม่ง โดนลดหายไปเรื่อยๆตำรวจนี่มึงต้องการอะไรจากกูวะเนี่ย ดูมันแล้วนั่นน้ำยาอะไรอะ เอ็กซเรย์โอ้ โอ้ ผมเห็นเอ็กซเรย์มีคนเอาหัวมาซ่อนไว้ตรงนี้เรียบร้อย แป๊บนึงผมใช้เครื่องหา เครื่องหามันช่วยได้มากก็แบบผมไม่แน่ใจนี่ตรงนี้มันเพียบเลย ไอ้ตำรวจหานี่ คนส้นตีนใช่ไหมโอเคแสดงว่ามันต้องมีคนเอาของมาซ่อนไว้ที่เดียวกับผมไหมไม่มีเดี๋ยวดูตรงนี้ดิแขนของใครไม่รู้ตรงนี้ยังไม่มีใครเจอแขนผมนะครับนั่นอันนั้นตัวใครไม่รู้ ผมใช้ตาของผมเอาอย่างเดียวเลยว่ะ ผมพูดจริงนะผมไม่ได้ใช้แบบไอ้เครื่องหาชิ้นส่วนมนุษย์นี่เลยอะตามซอกตามมุม191 point คุณคิดว่าไง แม่งมีคนเจอหัวกูละมันจบแล้วอย่างงี้ผมได้ที่เท่าไหร่ได้ที่2โอเคผมพอใจคนแรกคือแบบหาเก่งมากๆเลยนะเว้ยผมไม่รู้ว่าเธอทำได้ยังไงแต่เธอแบบหาโคตรเก่งเลยอะคุณผู้ชมเชื่อผม trust me ผมว่าคาร์ดมันน่าจะมีผลในการที่จะทำให้เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นคาร์ดเอ็กซเรย์แม่งโคตรเจ๋งเลยอะอยากได้จังเลยแต่ไม่มีเงิน power up X-ray งั้นเหรอวะ เฮ้ยน่าสนใจนี่มัน pay to win power up pay to win ใช้ได้1ครั้งช่วยเลยเครื่องหาเหล็กไม่ช่วยหาอะไรกูเลยตั้งแต่ตะกี้แล้วโอเคผมมองว่าการที่เราจะซ่อนแบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยผมจะเอาซ่อนไว้ตามหลังคาแม่งเลย ซ่อนไว้ตรงนี้อันหนึ่งแต่ละชิ้นส่วนของผม จะต้องซ่อนในที่ที่มัน ยากๆ ซ่อนขาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ซ่อน แขนไว้ตรงนี้ เฮ้ยเร็วๆๆๆๆรีบซ่อน ไม่เวลาจะหมดอยู่แล้ว ผมต้องปากลัวโอเค เอาหัวไว้ตรงนี้แม่งเลยตะกี้ซ่อนแล้วมันไม่เนียนไงเอาตัวไว้ตรงนี้เฮ้ย bro บอกเลยใครที่จะมาหาชิ้นส่วนของผมต้องปากลัวได้เท่านั้น ขาไว้ตรงนี้สวยงามมาคราวนี้ผมมีเครื่องช่วยแล้ว ไหนดูดิ มันจะมีใครซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง ฮึบ ทำให้มันวิ่งเร็วกว่าเดิม เอ๊ะ นี่เปล่าโอเคผมเจอหัวของใครไม่รู้ นั่นผมเจอแขน เนียนตายเลยมึงเนี่ยนี่ไงล่ะไอ้เครื่องหาเหล็กนี่ก็ แม่งเอ้ยนั่น โอ้มีคนเจออะไรวะขาขวากู แสดงว่ามันมีคนปากลัว นี่เจอ เครื่องหาเหล็ก ของผม โอ้โหมีคนเจอหัวกูแล้วนี่ผมว่า ในรถเนี่ยมันต้องมี นี่ นี่ไงเจอของใครไม่รู้ตัวแสดงว่าการที่ผมขึ้นไปสูงๆเนี่ยแล้วก็เอาไปซ่อนมันไม่น่าจะเนียนนะครับแม่งไม่น่าเนียนว่ะ อย่างนั้นผมใช้เอ็กซเรย์ได้ไหมวะผมจะอยู่ตรงนี้แล้วทำการเปิดเอ็กซเรย์ดู เอ็กซเรย์ Active X-ray อยู่ตรงนู้นโอ้โหแม่งตรงนู้นเพียบเลยคุณผู้ชม 3-4 อันนู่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 นผมต้องจำเอาไว้ผมต้องจำเอาไว้ โหแสดงว่าที่ผ่านมานี่แม่งกูข้ามไปหมดเลยดิไปเอาตรงนู้นก่อนส่วนตรงนู้นผมน่าจะจำไม่ได้ละมีขาอยู่ตรงนั้นด้วย ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ผมพูดจริงผมไม่พูดจริงผมพูดจริง ผมเอาตัวแม่งเอ้ยจำไม่ได้ว่ะ จำไม่ได้ปะโธ่ นี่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 ตรงนี้ อีกหนึ่งอัน เครื่องหาเหล็ก ช่วยฉันได้ มั้งช่วยได้มั้ง โอ้โหหาได้ยังไงวะ300เนี่ย เฮ้ยทำได้ไงอะ เกมเหมาะสำหรับคนตาดีแม่งเอ้ยนี่ขนาดกู pay to win นะนั่นน่ะ กูยังแพ้เลย ผมคงไม่เอาชิ้นส่วนของผม มาไว้ตรงปล่องหรอกมั้งผมว่ามันหาง่ายไป อย่างนั้นเราเอาชิ้นส่วนเราไปซ่อนตามพุ่มไม้น่าจะเหมาะอยู่แล้ว map นี้ไม่มีที่ซ่อนดีๆด้วย โอ้โห จบแล้วอย่างเงี้ยว่าแม่ง easy เลย คุณผู้ชม ผมซ่อนไปมั่วๆแล้วกันมันไม่มีที่ซ่อนดีๆเลยว่ะมันมีแต่พุ่มไม้แต่พุ่มไม้เราเดินชนได้ไงกูแม่งเอาตัวกูซ่อนไว้ตามพุ่มไม้แล้วกันเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมใช้ trick อะไรบางอย่างนะครับเปิดมาปุ๊บผมจะกดใช้เอ็กซเรย์เลยแล้วเราจะทำการไล่เก็บให้หมด <laughs> เปิดปุ๊บกูเปิดเอ็กซเรย์ก่อนเลย3 2 1เอ็กซเรย์นี่ไงเพียบในบ้านนี้ก็เพียบผมบอกเลยอุ้ยทำไมผมเก็บตีนไม่ได้เนี่ยคุณเห็นป่ะเพียบ เก็บดิเฮ้ย <laughs> แม่งโคตรขี้โกง แม่งโคตรขี้โกงเดี๋ยวแสดงว่ามันไม่ได้แบบมีคนแบบคิดเหมือนผมอะมันมีคนคิดเหมือนผมเยอะมากเลยเว้ยก็คือแบบเอาซ่อนไว้ตามพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยนี่ผมรู้ว่ามันต้องอยู่ตามพุ่มไม้ตรงแถวนี้ ผมจำได้อยู่นี่ของใครไม่รู้อะ นี่ กูเก็บเพียบเลยแล้วมี meteor shower ด้วยเนี่ยนะนี่ ตรงนี้มี jump boost ทำไมมันแบบดังๆตรงบริเวณแถวนี้เขาซ่อนไว้บนต้นไม้เปล่าวะ ผมว่าบนต้นไม้ว่ะแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนโอ้โหแม่งมีคนเก็บของกูไปได้ละก็แง่ละเนี่ยมันอยู่บนต้นไม้เว้ยแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเสียเวลาเปล่าคุณผู้ชมเราหาชิ้นส่วนอื่นให้มันครบๆให้เจอให้หมดก่อนว่า only nine special discount only nine นี่แหละ only nine อยู่ไหนนั่นๆเห็นไหม มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ หัวอยู่ตรงนู้น เนี่ยมันอยู่บนต้นไม้หนึ่งอัน ผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมไล่เก็บให้หมดเลย นี่ รอบนี้ยังไงยังไงกูก็ win ผมบอกเลย กู pay to win ขนาดหัวมันวางไว้อยู่ตรงนี้มันไม่มีใครเจอเหรอวะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะใช่ปะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแขน ถ้าเกิดเราดู มันจะเป็นแขนใช่500 point กูบอกเลย กู win แบบ easy ด้วย ผมไม่ได้โกงเลยนะคุณผู้ชม ใช่ครับ ศูนย์การโกง zero เกมดีคุณผู้ชม สร้างสรรค์มาก สร้างสรรค์มาก ผมชอบ ผมชอบ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็น big fan เกมแนวซ่อนหา สนุกสนุก